นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สัพพปาปัสสะ อะกรณัง กุลสัสสูปสัมปทา สจิตตปริโยทปนัง เอตังพุทธานะสาสนัน ติ ขอเจริญพร ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายณโอกาสบัดนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ใน มาฆบูชากถา เพื่อประดับสติปัญญาของท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ได้มาประชุมกันณ สถานที่นี้ นี่ก็สืบเนื่องมาว่า วันนี้ เป็นวันปุรมีติถีเพ็ญ แห่งเดือนมาฆมาส ก็คือวันเพ็ญเดือนสาม ซึ่งเป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา พุทธศาสนิกชนทั้งหลายถือว่า เป็นวันสำคัญวันหนึ่งในรอบปี เพราะว่าเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงวางรากฐานพระพุทธศาสนา และได้ทรงเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นการใหญ่ คือเป็นวันที่พระพุทธองค์ประทานโอวาทปาติโมกข์ ในที่ประชุมพระสงฆ์ อรหันตสาวก ซึ่งประกอบไปด้วยองค์สี่ ที่เรียกกันว่าจตุรงคสันนิบาต แล้ว ส่งพระอรหันตสาวกไปประกาศพระศาสนา ถือว่า ไปสอน ศีลธรรม แก่ประชาชน และคามนิคมชนบทและราชธานีต่างๆ ทรงส่งไปทั่วทุกสารทิศทิศทาง ฉะนั้นคำว่าจาตุรงคสันนิบาตนั้น แปลว่าการประชุมพระสาวกซึ่งประกอบไปด้วยองค์สี่ หรือ การประชุมพร้อมด้วยองค์สี่ประการ นั่นก็คือได้แก่ 1. พระสาวกที่มาประชุมกันนั้นในวันนั้น ล้วนเป็นเอหิภิกขุปสัมปทา คือได้รับการอุปสมบทจากพระศาสดาทั้งนั้น 2. พระสาวกที่มากันนั้น ล้วนเป็นพระอรหันต์ทั้งนั้น 3. พระสงฆ์ที่มาประชุมกันในวันนั้นมีจำนวนถึง 1,250 องค์ และก็มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย และ 4 เป็นวันที่เป็นวันเพ็ญดวงจันทร์เสวยมาฆฤกษ์เต็มดวงหรือว่าเต็มสมบูรณ์ การประชุมครั้งสำคัญที่สุดในสมัยครั้งพุทธกาล ที่เรียกว่าจาตุรงคสันนิบาตนั้น ได้มีขึ้นในพระศาสนาเป็นครั้งแรกณที่พระเวฬุวันมหาวิหาร เป็นวัดที่พระเจ้าพิมพิสารสร้างถวายเป็นวัดแรกในพระพุทธศาสนา ตั้งอยู่ใกล้กรุงเมืองราชคฤห์เป็นราชธานีในสมัยนั้น การประชุมได้มีเวลาประชุมกันในเวลาบ่ายของวันเพ็ญเดือน 3ในปีแรกที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ คือประชุมกันหลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วได้9 เดือน การประชุมนี้เป็นเรื่องสำคัญ และการประชุมเช่นนี้ก็มีประชุมในพุทธศาสนาเป็นประชุมครั้งแรก และการประชุมนั้นก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นการประชุมสำคัญที่สุด ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ในการประชุม สมควรที่สาธุชนทั้งหลายจะได้ทราบความหมาย และใจความของโอวาทปาติโมกข์ต่อไป คำว่า โอวาทปาติโมกข์ แปลว่าโอวาทที่ประทาน หรือคำสอนที่เป็นหลักสำคัญ เป็นชื่อหัวข้อธรรมอันเป็นหลักสำคัญของพระพุทธศาสนา สาธุชนทั้งหลายเรียกโอวาทปาติโมกข์นี้ว่า เป็นหัวใจพระพุทธศาสนา เพราะเหตุว่าพระพุทธเจ้าบรมศาสดาของเราเนี่ย ทรงย่นย่อคำสอนในทางพุทธศาสนาทั้งหมด ที่มีทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ ย่นย่อลงไปในโอวาทปาติโมกข์นี้แหละ เพราะเหตุนี้แหละนักปราชญ์ทั้งหลายจึงได้ยกย่องโอวาทปาติโมกข์ ว่าเป็นอุดมกฤษ หรือเป็นภาษิตที่พ้นพิเศษ ไม่มีภาษิตอื่นยิ่งไปกว่านี้แล้ว ใจความของโอวาทปาติโมกข์นั้น มีอยู่ด้วยกัน3ตอนด้วยกัน สมเด็จพระบรมศาสดาพระองค์ทรงตรัสเรียงลำดับ ไว้เป็น3คาถา คาถาแรกว่า ขันติปรมังตโปติติขา นิพพานังปรมังวัฏันติ พุทธาเป็นต้น แปลความว่าความอดทนคือความอดกลั้นเนี่ยเป็นตบะอย่างยิ่ง ท่านผู้รู้ทั้งหลายกล่าวนิพพานว่ายอดเยี่ยม ผู้ทำร้ายผู้อื่น เป็นบรรพชิตไม่ได้ทีเดียว ผู้ทำผู้เบียดเบียนผู้อื่นเป็นสมณะไม่ได้ คาถาที่สองตรัสว่า สัพพปาปัสสะอกรณังเป็นต้น แปลว่าการไม่ทำบาปทั้งปวง การยังกุศลให้ถึงพร้อม หมายถึงการเข้าถึงกุศล และการทำจิตใจของเราให้ผ่องแผ้ว นี่เป็นคำสอนที่ท่านผู้รู้ได้กล่าวไว้ คาถาที่สามว่า อนุปวาโทอนุปคาโตเป็นต้น แปลว่าการไม่กล่าวร้าย การไม่ทำร้าย ความสำรวมในพระปฏิโมกข์ ความเป็นผู้รู้จักประมาณในภัตตาหาร และรู้จักที่นั่งที่นอนอันเงียบสงัด การประกอบความเพียรในอธิจิต นี่คือคำสอนของท่านผู้รู้ทั้งหลาย เนื้อความของพระคาถาแรก พระพุทธเจ้าตรัสถึงชี้วัตถุประสงค์ก็คือว่า ความอดทน หรือในพระคาถานี้ตรัสไว้ว่า3ตอน ตอนแรก ก็คือความอดทนคือความอดกลั้นเป็นตบะอย่างยิ่งนั้น พระพุทธเจ้า ตรัสชี้ให้เห็นว่า ในการเผาผลาญบาปหรือการเผาผลาญอกุศลต่างๆเกิดการกำจัดความทุกข์ชั่ว และในการสร้างสมความสุขความเจริญ ตลอดจนถึงการบำเพ็ญคุณงามความดีในด้านต่างๆเช่นการศึกษาหาความรู้การปฏิบัติหน้าที่การงานเป็นลำดับหรือเป็นต้นนั้น ไม่มีอะไรดีไปเท่ากับความอดทน ความอดทนหรือขันตินี่แหละ เป็นเครื่องสร้างความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง แม้ในการตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นพระองค์ก็ใช้ขันติธรรมบารมีนี้เหมือนกัน เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ใช้ขันตินี้ ก็เพราะทรงใช้ขันตินี้เป็นกำลังสำคัญ จึงได้เรียกกันว่าเป็นพุทธ